เราลงแบบลงปั๊มเลยมีเคยทำไหมคะ
เอาปั๊ม มีค่ะ
น่าจะดีกว่ากันไหม
อะไรบอกมันเริ่มโรยแล้วอ่ะ
แต่อย่างนี้ดีกว่า
เอาเหรอ
ค่ะ
อันนี้ได้แบบได้มีส่วนร่วมเยอะมากมากไง
เพราะว่าตัวปั๊มมันก็แค่
โชว์ฝีมือด้วย
ไม่อันนี้หมูหมายถึงว่าถ้าเราทำเองใช้เองเนี่ย
ใส่นี่แม่เขียวๆน่ะ หนูเข้าไปใส่เกสรสีเขียวแฮกี้บอกไป
อ๋อมีอยู่มีอยู่ เขามีเป็นตัวปั๊มเป็นแบบ
ใช่นก
รูปสัตว์เลยนะรูปนกนกเล็กแล้วแต่อะไรก็ปั๊ม
มีนก นี่ก็มีปั๊มก็มี
มี
มันปัดกันเนาะ
อันนี้ได้ ตาน่าสนใจนะ
งานนี่สนใจนะนี่นะเนาะแต่เนาะใบมันโล่งโรยแล้วเห็นไหม
ค่ะ
เขาไม่ต้องแยกกันเขาติดตัวปั้มเลยง่ายดี
ใช่ปั๊มขายเลยไง
ต้องการใช่ฝีมือ
แล้วมันเหมือนขนมเด็กด้วย
ใช่
เราไปจุดหัวนอนบ้านใครบ้านมัน
ใช่ ตันแน่น
ของหนูคือองุ่น
มีองุ่นครับเอาหุ่นเอาหุ่น
อุ้ยนี่กุหลาบค่ะ
เอาหุ่น เอาหุ่น อืม
ขออีกกีบหนึ่ง เพื่อ
แล้วพี่แล้วมีสัดส่วนไหมคะในการผสม
สัดส่วนนะมี
มีไหมคะ บอกไหมคะ
ก็ใส่ให้มันพอให้มันได้หนึบอ่ะ
เดี๋ยวน่านเนี่ยแซงนะเนี่ย
โอ๊ก
ผู้ใหญ่แต่งามแต่งามว่ะงามปลาล่ำปลาหลือ
แน่นอน แน่นอนดูหน้าดูตากันก่อน
เหมือนจังปั้นขนมมันนุกนั่น
แป้งโดเรมอน
ปกติก็ไม่ได้กะใช่ไหมคะก็ผสมไป
ปั้นมังกร
แล้วทำยังไงให้มันติดกันนะคะ
ส่วนผสมพอได้ที่เราก็ย่ำพอได้ที่เขาจะไม่ติดมือ ค่ะ
รอที่ไว้ไม่แห้ง
สวยอุ
หนูว่ามันต้องมีน้ำผสานน่ะ
้ยงามเลิศงามเหมือนคน
ไม่ได้ใช้น้ำถ้าใช้น้ำสมุนไพรนะ
งาม งามเหมือนหน้าตา
อันนี้ว่าเรียกว่าทำเองนักเลงเรียกพี่นะแล้วนักเลงพอนะ
เนี่ยสวยแล้วนะหนูสวยนะ
ไม่ต้องมีใครมาสอนเรานะใช่ไหม สวยสวยพี่
เนี่ยหนูทำ
อันนี้พี่กี่ดอก <laughs> กี่กีบเนี่ย
โอ๊ยหนูใส่เยอะมาก
โอ้โหสุดยอดเลยหลายสีเลยใช่ไหม
นี่หลุดใส่ทรายเลย
ให้หนูสวยให้สะพรั่งดอกกุหลาบหนูต้องบานสะพรั่งค่ะ
นี่ นี่
นี่
อ่อนน่ะ มันนิ่ม
เดี๋ยวเอาไปวางแล้วหลุดลงข้างล่างเลย
บานจะปัง พี่ระวังเออวางมันจะหลุดไง
นี่ไงหนูตุ้มไว้อยู่
เพราะมัน <laughs>
หนูตุ้มไว้อยู่ ตุ้มไว้คือรองรับไว้อยู่
ใช่อ๋อคำว่าตุ้มใช่ไหมแล้วตุ้มโฮมคืออะไรฮะ
ใช่ ตุ้มโฮมตุ้มโฮมคืออะไรอ่ะ
ต้องโฮมใช่ป่ะไอ้ที่นั่นไอ้มาพูดน่ะนักข่าวอ่ะรายการตุ้มโฮมช่องสามอ่ะ พี่เคยดูป่ะ
ไม่ดูหนูไม่ชอบดูข่าวหนูแบบ
อืม ข่าวภาคเย็นจบแล้วอ่ะไอ้นั่นอะไร
เบื่อ
ผู้ชายชื่ออะไรอ่ะ สามมิติอ่ะมันชื่ออะไร
อ๋อไอ อะไรนะข่าวสามมิติช่องสามอ่ะอะไรนะกิจไม่ใช่
ใช่ กิติที่สิงหปัตย์
เออนั่นแหละ
ใช่ใช่เขาบอกตุ้มโฮม
มันโดนทรายโดนทราย
อันนี้หล่นหล่นไหมฮะ อ๋อโดนทรายใช่ไหมครับ
มันหล่นมันหนัก เพราะไม่ได้ตุ้มไว้
เอาวางนี่มันโดนทรายมันหนัก
อ่า
มันหนักค่ะ
เดี๋ยวถ้ามันเซ็ตตัวแล้วมันก็ไม่ไหลแล้วป่ะ
ใช่
เราก็เอาไปตากแดดนั่น
ใช่ถ้ามันแห้งขึ้นมาอีกทีเนี่ย
ใช่
ขอพี่สำเร็จนะครับผม
หนูตุ้มไว้อยู่
โอ้ย สวยงามสวยงามจริง
สวยงามจ้า
มา อันนี้จะบางจะหลุดค่ะ
มันบาง
ใช่มันบางมาก
ผู้ดีอังกฤษ พอดี
มันจะอยู่ไหมเนี่ย
อยู่ถ้าอย่างเงี้ย
ไหนใบเขาเป็นแบบไหน
สีแบบนี้ค่ะเหมือนบัวลอยอะค่ะสองลูกค่ะค่ะ
เหมือนกันใช่ไหม
นี่กล้วยพอได้อยู่นะ
มันบาง
นี่ดูดอกนี้ใครปั้นเนี่ยว่าจะหลุดก็ไม่หลุดนะเนี่ย
ได้ไหมของพี่ไหน
เออ
ถ้ามันแห้งคือมันติดแล้ว
พอแห้งแล้วก็จุดได้เลย
เอาสีอื่นบ้างดีกว่า
แต่ก้นมัน
มาเป็นสี อันนี้สีเขียว ใบมันเนี่ย กัน
ก้านมันกล้วยได้เหรอกล้วย
ตอนแรกว่าจะทำลูกชิ้นมันอันใหญ่ไป
เสร็จแล้วไม่มีอะไรยากสำหรับพี่ ไหนอันไหนสวยทุกอย่าง
ไหนดอกได้ดอกได้ของตัวแน่
เดี๋ยวเราพอแห้งค่อยเก็บ
สวยค่ะจีค่ะ
แต่จุดได้
เนี่ยเหรอ ใช่ ใครบ้าทำน่ะ ใบสีเขียวหมดเลย นี่เหรอ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ข่าวของสาวจีอยู่นี่ค่ะ ใบมันร่วงโรยหมดแล้วค่ะ